เรียกได้ว่าปังตั้งแต่ episode แรกเลยทีเดียวสำหรับซีรีส์เรื่อง Remember You คือเธอนะคะ เพียงแค่ปล่อยทีเซอร์ออกมาก็ทำเอาแฟนๆ ทั้งไทยและต่างชาติตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอ โดยมีแฟนๆ จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ มาคอมเมนต์อย่างคับคั่ง อย่างเช่น รอเลย ต้องชื่นชมว่าตรงนี้ True เอามารีเมคได้ดีมากๆ โอ้ยชอบเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำแนวนี้ออกมาอีก เป็นกำลังใจให้ค่ะ โห นักแสดงดีมาก คาดหวังได้ไหม คาดหวังแล้วนะ และคอมเมนต์ยังมีอีกมากมายนะคะสำหรับตอนที่สองในคืนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของหมวดไอ เด็กผู้หญิงที่ตามธันวามาตั้งแต่เด็ก จนวันนี้ได้เจอกับธันวา และธันวาก็ได้เข้ามาช่วยในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของทีมสืบสวนพิเศษ จนสามารถช่วยเหลือเหยื่อคนล่าสุดได้ ธันวาใช้โอกาสนี้เพื่อที่จะตามหาน้องชายที่หายไป กับตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อของเขาค่ะ
ตอนนี้เราไม่รู้ว่าฆาตกรเนี่ยจะลงมืออีกทีเมื่อไหร่
ผมว่าต้องเป็นไอ้ด็อกชัวร์
ถ้าผมเป็นฆาตกร ผมจะบอกความจริงกับคุณทั้งหมด แล้วค่อยฆ่าคุณทิ้งซะ ผมอยากดูแฟ้มคดีของปฐมกาลกับแฟ้มคดีของพ่อครับ
ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าโตขึ้นมา อาจจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหนเหมือนกัน
ตอนนี้ด็อกไม่อยู่แล้ว
เรื่องราวนั้นจะสนุกแค่ไหนต้องรอติดตาม Remember You คือเธอได้ในทุกคืนวันจันทร์และวันอังคารเวลา สองทุ่มนะคะ ทาง True Asian Series HD ช่อง หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า และสามารถรับชมได้ผ่านทางออนไลน์ผ่าน TrueID Plus ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ